ดิ้นแล้วครับ ตัวที่ 6แล้วครับ นี่ตัวที่6นะครับ ติดนะครับ ติดตอนเกือบเที่ยงนะครับ ครับ เข้าตีนะครับ ไม่เหลือครับ นี่ครับ สุดยอดครับ ติดแล้วครับ ติดแล้วครับ สุดยอดครับ ติดจนได้ครับ โอเค สุดยอดครับ เข้าตีครับ ไม่เหลือครับ 100% ครับ 100% ครับ ติดสองขาเลยนะครับ ดูเดือยครับ สองขาเลยนะครับ ติดสองขาเลย ไม่เหลือครับ นะครับไอตัวหมานผมนะครับ สุดยอดนะครับ ไอขงเบ้งนะครับขงเบ้งนะครับ ตัวนี้ชื่อขงเบ้งนะครับ ปีนี้ตัวที่5แล้วครับ ใครว่าไก่ยักษ์นะครับ ไก่ป่าไม่ตีนะครับ ตีทุกตัวครับ ตัวที่5แล้วนะครับ ดูครับเดือยครับ ยอดเดือยครับ เพิ่งหัดขันนะครับ ไก่โอเค สุดยอดครับ ครับเสี่ยโชตินะครับ